สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ วันนี้เลยค่ะ การจะมาเอาใจวัยรุ่นนะคะ แล้วรถคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ารถเป็นรถเก๋ง4ประตูนะคะ ชุดแต่งครบเลยทั้งภายในและภายนอก ชุดแต่งเนี่ยรวมมูลค่ากว่า 50,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวการพามาดูเลยว่าเป็นรถอะไรนี่เลยค่ะ คันนี้เลยค่ะ Honda City 1.5 S CNG นะคะ ปี 2013 นะคะ คันนี้เนี่ยการต้องอธิบายก่อนว่า CNG เนี่ยเป็น CNG ที่ติดมาจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ใช่ลูกค้าไปติดเองนะคะ คันนี้เนี่ย CNG ของเขาเนี่ยจะมีความประหยัดและความปลอดภัย 100% จาก Honda เลยนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ สีดำนะคะ ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ การขายราคาเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้น โอ้โห ประหยัดมากๆ แล้วก็ราคานี่พิเศษจริงๆนะคะ แล้วสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ การขอเกริ่นเลยว่าผ่อนเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ 5,000 ถึง 6,000 บาทเท่านั้น โอ้โห เอารถสวย แล้วก็ผ่อนประหยัดไปใช้กันเลยค่ะ เดี๋ยวการพามาดูภายในและภายนอกกันว่า ราคากับสภาพรถแล้วการผ่อนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เริ่มจากอันนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ รับกับโลโก้ Honda โหใหม่มากๆเลย แล้วนี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นชุดแต่งสเกิร์ตด้านล่างรอบคัน โอ้โหโฉบเฉี่ยวมากๆ สวยมากๆเลยนะคะ เข้ากับ กันชน แล้วก็ชุดโครเมียมเลยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วล้อกับแม็กนะคะ แม็กเนี่ย การต้องบอกเลยจะเป็นแม็กลายตัวท็อปนะคะ สวยมากๆเลย พร้อมกับยางนะคะ ยางขอบ 16 ปี 18 กันเลยทีเดียว โอ้โห ยางใหม่ แม็กตัวท็อป ชุดแต่งรอบคัน ครบจริงๆค่ะ คันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็สเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตเนี่ยจะเป็นสเกิร์ตรอบคัน ลามมาจนถึงตรงประตูด้วยนะคะ ส่วนนี่กระจกมองข้างนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ เขาจะมีติดไฟเลี้ยวเลยนะคะ คันนี้นี่ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวกาญจะพามาดูรอบคันนะคะ จะมีกันศาสตร์ของ City เลยนะคะ กันศาสตร์อยู่ที่ประตู 4 บานเลยนะ ชุดแต่งครบเหมือนกัน แล้วนี่เลยค่ะ เขาใส่เสาอากาศใหม่นะคะ จะเป็นรูปฉลามเลยนะคะ ครีบฉลามที่เราเรียกกันนะคะ คันนี้ แล้วก็นี่ค่ะ จะมีสปอยเลอร์นะคะ โอ้โห เท่มากๆเลยค่ะ สปอยเลอร์ แล้วก็โลโก้เลยค่ะ City นะคะ เป็นเครื่อง iVTEC เป็น CNG นะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลย นี่ แล้วก็คันนี้เนี่ย อย่างที่กาญบอกเขาติดในส่วนของหน้าจอนะคะ โอ้โห หน้าจอนี้ 10-11 นิ้วเลยนะ เลยมีกล้องหลัง นี่ กล้องหลังพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ อันนี้ครบมากๆจริงๆค่ะ ใครซื้อไปไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มอีกแล้วนะคะ ของแต่งนี่ครบเลย เดี๋ยวกาญจะเปิดข้างหลังให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง นี่เลยค่ะ เอากุญแจเปิดเลยค่ะ นี่โหใหม่มากๆ และยังสามารถไว้ของได้อีกนะคะ คันนี้ นี่เลยค่ะ มีนี่ที่ไว้ของนะคะ แล้วก็ตีกรอบเรียบร้อยเลยค่ะ ในส่วนของการใส่แก๊ส CNG เพราะว่าเวลาที่มาจากโรงงานนะคะ เขาจะทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยค่ะนะ เราจะไม่เห็นตัวแก๊สเลย ไม่ทำให้ เหมือน บดบังสายตาไม่สวยนะคะ แต่อันนี้เก็บเรียบร้อยเลยสวยมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ปิดง่ายๆเลยปุ๊บ โอ้โห นั้นเดี๋ยวกาญพาไปดูภายในกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ภายในที่กาญบอกโอ้โห ใหม่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเริ่มแรกเลยนะคะ อันนี้นะคะ ทางการนะคะทำเบาะหนังให้ใหม่ทั้งคันนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วใช้งานได้อีกนานเลยค่ะ ส่วนคอนโซลจะเป็นคอนโซลสีดำ โอ้โห ใหม่มากๆเลย เพราะคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะคะ ดูแลรถดีมากๆ ส่วนหน้าจอการ present เลยค่ะ นี่ โอ้โห ใหญ่มากๆ หน้าจอ ถ้ากาญเดาไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ 10 นิ้ว 10 นิ้วหรือ 11 นิ้วได้นะคะ แล้วสามารถเชื่อมต่อ Android นะคะ เชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะ โห ใหญ่มากๆ แล้วนี่ค่ะไมล์นะคะ คันนี้เนี่ยไมล์แค่ 170,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นไมล์แท้พอรถเข้าศูนย์ตลอดนะคะ โอ้โห ใหม่มากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็นี่ตัวแก๊ส CNG นะคะ แล้วก็ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วใหม่มากๆเลยนะคะ อันนี้จะทำเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ คันนี้เนี่ยนะคะเพิ่งจะติดฟิล์มมานะคะ เป็นฟิล์มใหม่ทั้งคันเลยโอ้โหฟิล์มเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ มีใบรับประกันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นคู่มือนะคะ คู่มือการใช้รถ Honda City แล้วก็คู่มือการใช้ CNG นะคะ นี่แล้วก็นี่เลยค่ะ เป็นสมุดรับประกันนะคะ นี่เข้าศูนย์มาตลอดเลยคันนี้นะคะ เพิ่งจะเข้าล่าสุดเมื่อเดือน 3 ปี 20 นี้เองนะคะ อันนี้ลูกค้าเพิ่งจะเข้าล่าสุดเลยนะคะ โอ้โห ไอ้นี่มากๆเลยนี่นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่นะคะเป็นเกียร์ออโต้และอย่างหนึ่งนี่ โอ้โห การว่าล่าสุดน่าจะเป็นตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ล่าสุดนี่ ก็คือเดือน 9 ปี 20 นะคะ นี่เพิ่งจะเข้าจาก Honda กันเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ศูนย์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะออนไลน์ทั่วประเทศแล้วนะคะ Book Service เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเขียนเท่าไหร่แล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากทราบประวัติอะไรของรถแต่ละคันนะคะ สามารถเอาทะเบียนรถนะคะ หรือเลขตัวถังไปที่ศูนย์หรือโทรสอบถามที่ศูนย์ได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้รถทุกยี่ห้อจะออนไลน์ทั่วประเทศแล้วนะคะ แล้วก็นี่เดี๋ยวกาญจะมาดูพาไปดูภายในกันอีกรอบหนึ่งว่าใหม่ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ของแถมจัดเต็มสำหรับคันนี้ โห อึ้งกันเลยใช่ไหมคะ ส่วนคันนี้เนี่ยเดี๋ยวกาญย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ คันนี้จะเป็น Honda City 1.5 S CNG นะคะ ปี 2013 นะคะ สีดำนะคะ ราคาเนี่ยการตั้งเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะสำหรับ 1 ก่อนลูกค้าซื้อสดนะคะ ร้านเราเนี่ยไม่มีแวต 7%นะคะ ลูกค้าซื้อสดจ่ายเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้น เอา รถไปได้เลยค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมทางเราจัดการให้ทั้งหมดนะคะ 2 นะคะสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์โอ้โห คันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ฟรีดาวน์เลยค่ะ คันนี้เนี่ย ฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็ผ่อนเพียงแค่ 5,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น ผ่อนสูงสุดได้ 6 ปีนะคะ แล้วคันนี้เนี่ย ของแถมเนี่ยที่การบอกว่าจัดเต็มแค่ไหนเหมือนที่การพาไปดูเลยค่ะหนึ่งนี่เลยค่ะที่ลูกค้าเห็นชุดแต่งรอบคันนะคะทั้งภายในภายนอกแล้วก็นะคะหน้าจอทีวี Android เบาะหนังนะคะแล้วก็ฟิล์มก็เพิ่งติดมาใหม่นะคะโอ้โหครบจริงๆเลยค่ะคันนี้แล้วสำหรับลูกค้าที่สนใจ ทำยังไงคะแค่ติดต่อการเองค่ะก็คือไม่ว่าลูกค้านะคะจะโทรมา inbox เข้ามานะคะทาง Facebook Line นะคะ YouTube ทุกช่องทางเลยโทรหาการก็ได้ค่ะการยินดีให้คำปรึกษานะคะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะดันลูกค้าทุกเคสแน่นอนค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับลูกค้าที่อยากจะมาดูรถคันนี้หรือรถคันอื่นๆของการนะคะที่ร้าน ไลอ้อน คาร์ นะคะเพียงแค่ search ใน Google Map เท่านั้นนะคะ ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสองนะคะเป็นภาษาไทย ขึ้นเลยค่ะจะนำทางลูกค้ามาที่ร้านเพื่อมาดูรถสวยๆคันนี้เลยค่ะและลูกค้านะคะที่กำลังจะออกรถกับการนะคะทางเราเนี่ย โอ้โหพิเศษอีกเหมือนกันนะคะเพราะว่าการจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดฆ่าเชื้อให้ใหม่นะคะต้องบอกเลยว่าไม่ใช่สภาพป้ายแดงนี้ไม่ต้องออกไปเลยนะคะเพราะว่าการจะทำรถให้ใหม่เอี่ยมให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจเลยนะคะแล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะติดตามนะคะ ร้านไลอ้อน คาร์ของเรานะคะเพียงแค่กด Subscribe นะคะหรือกดไลค์เป็นกำลังใจให้เรานะคะถ้าชอบคันไหนนะคะอยากให้การรีวิวนะคะ inbox เข้ามาได้เลยค่ะหรือโทรมาบอกการได้เลยเดี๋ยวการจะทำวิดีโอให้ดูเลยค่ะว่ารถสภาพสวยๆเป็นยังไงวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งสำหรับลูกค้า ช่อง YouTube ของการเลยนะคะคันนี้เนี่ยถ้าใครบอกว่ามาจาก YouTube นะคะการฟรีประกันป2พัดให้เลยนะคะ มูลค่ากว่าเกือบ 10,000 บาทเลยนะคะการแถมฟรีให้เลยค่ะอย่าลืมนะคะต้องบอกนะคะว่ามาจากช่องทางออนไลน์หรือ YouTube เท่านั้นนะคะที่จะแถมให้เพราะพิเศษสำหรับลูกค้าออนไลน์ของการจริงๆนะคะวันนี้การรีวิวเรียบร้อยแล้วนะคะไว้เจอกันคันอื่นนะคะและคลิปหน้าวันนี้การขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ